ท่านผู้ชมที่น่ารักของเราทั้งหลาย วันนี้นะคะเราจะมาเล่นแดนดี้บอลนั่นเอง ซึ่งเราจะมาเล่นกับเพื่อนของเรานะคะ อ่ะ แนะนำตัว
สวัสดีเราชื่อพีนะ ชื่อพีพี
อ่ะ ต่อไปค่ะ
ชื่อ
ชื่อไอด้า อ่า คนนี้ชื่อพีพีนะคะพีพีเอ้ย ชื่อพีพีเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย ที เอ็น นะคะ ไอด้าก็จะเป็น เอ็น เอ นั่นเอง เราเนี่ยก็จะมาเล่นกับคนที่เป็นสายคลาสสิกนั่นเองนะคะ มีเพื่อนทางบ้านบอกว่าอยากให้เล่นแดนนี่โบนั่นเอง มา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 เร็วเพื่อน
กูตัวถ่าย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออ มา มากันไปเถอะ เอามากันเลย เดี๋ยวตัดเข้าไปใน map กันเลยนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วนะคะเขาจะให้เลือกเลือกนะเราก็จะเลือกเป็นฟิน ฟินเนี่ยเป็นสายสายปั่นนะ ความเร็วเนี่ยไม่ไม่เยอะนะคะ มีแค่สองดาวเอง มันสายปั่นนะคะ คลิปนี้อาจมีคำหยาบค่ะด้วยความตกใจ อาจมีคำหยาบนะคะ เพราะว่าเราตกใจค่ะ นี่ไอด้าของเรานะคะไอด้า มีคนหลายคนเนี่ยถามว่าถ้าเราอยู่ในลิฟต์แล้วไม่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะ เราก็จะทำให้ดูนะคะ อ่ารอค่ะ
อยู่ในลิฟต์ก่อน
อยู่ในลิฟต์กันนะคะ มันจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
ไอ้
นี่มันจะเด้งออกให้เราค่ะ
นั่นไง
มันจะไม่ตัดสินให้เรานะคะ
พี่ไปเลยไปเลยได้ไหม แม่มี
เราก็ได้น้องช็อกโกแลตมาแล้วนะคะ หวัดดียายเอหวัดดีไอด้า เว้ยเราเจอแล้วนะคะหนึ่ง ไอ้ไอ้ป๊อปปี้ จะมาทำหาพ่อมึงเหรอ
เราจะเป็นผู้ช่วยพีได้ไหม
ได้สิ
เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเราช่วยนะ
คนที่จะช่วยพีพีนะคะ ก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าพิมพ์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหลบหลังกล่อง วิ่งหลบหลังกล่อง แล้วแล้วแล้วอยู่เฉย
ว้ายผิด
วิ่งวิ่งอยู่
ทำหาพ่อหาแม่มึงเหรอ เจออะไรเพื่อน
ฟินฟินวิ่งอยู่หลังกล่อง วิ่ง
เจออะไรบ้าง ที่รู้รู้เจอป๊อปปี้
ระวัง
เจอฟินเหรอ
หนีหนีหนี
สวยแล้วไง
วิ่งโต๊ะวนวิ่งโต๊ะวน
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยป๊อปปี้
เร็วเร็วเร็ว
เอาตายแล้วเหรอ เรียบร้อยวิ่งแล้วแล้วแมน สายจัมเปิล เอ้ยฉันได้สายจัมเปิลแล้วเพื่อน
แกระวังข้างหลัง
ฉันเจอพีพีที่กำลังทรมานอยู่นะคะ อ้าวมีคนตาย ไอ้ด้าเหรอ พี่ตายโอ้ย สังเกตเพื่อนก่อนนะ อ้าวตายแล้วเหรอ
ตัวไอ้ตัวดำๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อนั่นยาฉันเองน่ะ
ฮะ
ยาฉันเองเดอะฟิน
แคปซูล
นั่นแหละเดอะฟิน ยาฉันเอง
ไอด้าก็ตุยเหรอ
ใช่
ตุยหมดละ
ส่วนฉันคนเดียวใช่ฉันแรก ก็พอได้เนาะป๊อปปี้เนี่ยไม่ควรตายเพราะป๊อปปี้นะ แต่ฟินเนี่ยพอตายได้ ไอวิ่งช้าไอวิ่งช้า
ไม่มีโทรศัพท์อะดิ
ว้าย กูโดนฟินเงี้ยน รับแคปซูลก่อน เน็ตแหลกว่ะ โอ้โหเน็ตแหลกเว้ย ว้ายมันเดินอ้อมมาทางนี้ เราเสียไปแล้ว เราเสียไปทั้งเพื่อนทั้งหัวใจ โอ้ย อีกแค่หนึ่งเครื่องเองอ่ะ
เพื่อนพี่เออ
ป๊อปปี้ไม่โหดนะแต่ ฉันว่าฟินมากกว่า ฟินอะ
ก็ไม่โหด
ฟินอะคานช้าแต่ว่าเวลาเราปั่นเสดามาใจนั่น แดนดี้เฮียแดนดี้
เธอฉันถ่ายมาให้ดูแล้ว
คือถ้าเราปั่นเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าเราปั่นเสร็จแล้วอ่ะ แดนนี่มันจะรีบวิ่งมาหาเครื่องเราเลย จริง เพราะว่า
โฟ วี
เชลลี่
แล้วก็สเกล มันหายากมากเลยนะแก
เชลลี่ เชลลี่วิ่งโคตรเร็วมึงอย่าว่ามันกากนะวิ่งโคตรเร็ว มึงอย่าประมาทนะ ส่วนไอวีคือแบบโคตรน่ารำคาญ
จริงแม่ง
แล้วก็แคป
เจอทีแบบแม่งใส่สโลใส่แอะสวัสดีจ้ะสโล
แคป นาฬิกาจับเวลาเหรอ
เขียนโรเจอร์
ยังไม่เอาดีกว่านะแดนดี้ฉันขอไม่เอานะแดนดี้
โรเจียวอะไรนะ
โรเจอร์
โรเจอร์ก็คือถ้ามันจะเป็นน้ำหนกใช่ป่ะน้ำหนกปกติมันจะมีเส้นสีขาวอยู่แต่ถ้าเป็นโรเจอร์มันจะไม่มี
ใช่
เก็บแคปซูลก็ต้องระวังนะอีนี่ไม่ระวังเลยเหมือนกู
คุณระวังแต่กูอ่ะอยากเจอมันเว้ย กูเลยเก็บ ว้าย
ตัวอะไรเอ่ยน้องแบรนชา กลัวแม่บัตรชา
อืมสิมาหาพ่อหาแม่มึงสิ ตอนนี้ชั้นสองนะคะแล้วก็อยู่คนเดียวใช่เลยคนเดียว พร้อมกับเพื่อนสมุนที่ติดตามวิญญาณของเราอย่างอาฆาตแค้นว่าทำไมไม่มาช่วยกู
เฮ้ยแกขวดโคล่า โอ้ยเฮียเจอแม่เข้าไป
ไม่โดนกลักแม่ งาม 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 งามหมด อ้า
อีเมล สิบตีนว่ะ
อย่าบอกนะว่าเจอเจอเจอโรเจอร์
แกแกอย่าเพิ่งปั่นตรงนี้ก่อนดิแกไปปั่นเครื่องไกลๆก่อนดิ
ก็ปั่นให้มันเหลือนิดเดียวไงแก ปั่นเครื่องอุ้ย
กูอัปเดตโรบอกได้แล้ว
อุ้ยอีคอนโนโอ้โหย มันมองไม่เห็นว่ะ
เส้นเซฟค่ะ
สวยหนูหัวใจเดียวว่ะสวยแล้ว
โทรศัพท์อีพี
แบนเนตอยู่ไหนวะ
ชอบสี่พัน
แบนเนตอยู่ไหนวะอีแก่กระเทยมึงไม่ต้องตามกูมา ควยส้นตีน กูจะตายไม่ เอล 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 เอลเอลตุย เริ่มใหม่ค่ะทุกคน
บัญชา
ที่หลังอ่ะก็แบบ เวลาจะปัดขึ้นก็ดูมงดูทางหน่อยนะ แบกคนเดียว เหนื่อยก็มันโผล่มาเองอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นกันอีกตาเล่นกันอีกตาเล่นกันอีกตา ไปกันค่ะทุกคนไป
แป๊บนึงสามสิบสี่ค่ะหรือค่ะ
ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยสิบเก้าน้ำหมึกนะคะ เราก็จะซื้อตัวละครนี้เลย
ทุกคนเสียใจนะพ่อคุณรักเสียแล้ว
ไม่เสียใจ เพราะไม่ใช่พ่อเรา
อะไรนะ
เย้ เราได้ชิมโปแล้วค่ะทุกคน
อะไรนะ เอาชิมโปมาทำเหี้ยอะไร
น่ารักอ่ะ น่ารักแต่หน้าบูด
น่ารักแต่ไร้ประโยชน์
จริง
แต่ว่า ไรประโยชน์ไม่
หน้าบูดมากเลย
ใช่น้องนาบูดนา
แต่
เสื้อบวชเอ้ย
บู
เสื้อ
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันจะเก็บเอาอันนี้กับอืม
นี่
ลืมห้ามสีข่อยสีว่าว
อันนี้คือสติกเกอร์ และนี่คือ
อยากกินไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาส่งเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ชื่ออะไร มันคืออะไรอ่ะ
Gold บัค
อีทองค
Golden บัค
เส้นเริ่มแล้วอ่ะตอน
เนี่ยทำไมมันแพงกว่าเพื่อนเลยวะ อันนี้ยังดีกว่า มันใช้ทำอะไร
ำของฉันสมบูรณ์แบบกับ
ใช้อ่ะ
ฉันอยากได้สมบูรณ์แบบ
เก็บ ฉันยังเงินไม่พออ่ะ
ไปที่ลีฟ
เออ
ทุกคนที่ลีฟ
ไปปั่นน้ำมันให้อ่ะ
แล้วก็ไปที่ลีฟ
ไอ้นั่นแตกกูกูยอม ขออนุญาตไปปั่นน้ำมันคนเดียวนะคะ
มีบางอย่างป่าฮะ วันนั้นมึงคนเดียวเหรอจ๊ะ
พิมพ์มันบอกนะ ฉันไม่ได้
อยู่ไหนวะ
กูไปปั่นน้ำหมึกคนเดียว กูจะไปซื้อสติกเกอร์ให้พีพี พีพีอยากได้สักเอ้ย
ปั่น
สั่นสองคนไม่ได้หรอ
มึงใครอ๋อ
ปั่นสี่คนไม่ได้
นี่ อ่ะนี่อุ้ยเหี้ย
มีคนอยากให้เราเล่นเกมหลายอย่างนะคะแต่เราก็ดองค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาตามที่หลังนะคะ เอ ซี ที่น่ารักของเรา
น่ารัก พิมพ์น่ารักไหม แรง
ฉันเป็นทั้งเดอะวีและก็ชิมโป ชิมโปโฮอะไรของมึง ชิมโปจ้ะ
จิมโป ชิมโปโพกูเรียกอย่างเงี้ย ตอนที่กูเพิ่งเล่นแดนดี้
ชิมโปจ้า
ชิมโปโพ ฉันดูจากพี่เขาเอา แล้วฉันก็ดูว่าเขาจะเรียกยังไง I want candy I want candy
เอาจริงนะ อยากให้เขาปรับให้ ชิมโปใหม่ว่ะ ดูไร้ประโยชน์เกิน ตัวนั้นเป็นตัวละครที่ถูกที่สุดแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ กาก
ถูกที่สุดแล้วก็กามาด้วย เราต้องไปแล้วนะทุกคนก็ขอ bye bye ก่อนนะทุกคน bye bye เข้าแถวก่อนนะ